จากคลิปตั่งขาสิงคลิปที่แล้วมี FC พี่โอ๊คทักมาขอชมตู้ขาสิง วันนี้พี่โอ๊คก็เลยพาทุกคนมาชมตู้ไม้โบราณที่ไม่ธรรมดา ตู้ขาสิงใบนี้เป็นลักษณะของเครื่องเรือนของชนชั้นสูงในสมัยก่อน โดยช่างจะแกะสลักไม้ให้มีลักษณะเป็นเท้าสิงทั้งสี่ขา แต่จริงๆแล้วในสมัยก่อนประเทศสยามก็มีตู้ไม้หลายแบบ เรียกลักษณะตามขาเช่น ขาหมู ขาคูและขาสิงเป็นต้น ซึ่งขาสิงจะถือว่าเป็นสุดยอดของงานเครื่องเรือนไทยเลยก็ว่าได้ ต่อมาพี่โอ๊คก็อยากให้ชมลวดลายของตู้ใบนี้ ซึ่งนอกจากจะมีการลงสีด้วยสีฝุ่นกรรมวิธีแบบโบราณแล้ว ก็ยังมีลวดลายสัตตาวุธอยู่รอบๆตัวตู้ เช่นด้านข้างและลิ้นชัก ซึ่งพี่โอ๊คสันนิษฐานว่าตู้ใบนี้อาจสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ดูจากลักษณะอาวุธซึ่งมีทั้งไทยจีนและฝรั่ง ปัจจุบันพี่โอ๊คก็เลยนำสัตตาวุธโบราณมาเก็บไว้ในตู้ใบนี้ และถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นได้ว่ากระจกของตู้ใบนี้ก็มีพื้นผิวที่ไม่เรียบและเป็นคลื่นๆ พี่โอ๊คบอกว่านี่ไม่ใช่กระจกที่ใช้เทคโนโลยีปัจจุบันผลิต แต่เป็นกระจกที่คนโบราณเป็นคนทำ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่ากระจกวุ้น ซึ่งจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆและบางมากแบบนี้ ที่บ้านเพื่อนๆคนไหนยังมีกระจกวุ้นแบบนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ พี่โอ๊คชื่นชอบที่จะสะสมของโบราณ เพื่ออนุรักษ์และสืบทอด เพื่อนๆท่านใดอยากชมของเก่าของสะสมโบราณอายุร้อยกว่าปีแบบอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่โอ๊คกันได้ครับ